จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนคือเก่า สวัสดีแล้วสวัสดีอีก สวัสดีมาตอนค่ำๆ บ่ทันได้ดึกคักดอก <laughs> คิดฮอดคิดถึงคือเก่า เสียดาย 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 บ่ได้ขึ้นไลฟ์สดกับดาด้า เสียดายแรง ติดภารกิจ มื้อนี้ก็เฮ็ด เอ่อ ข้าวสากเนาะ ห่อข้าวสากไว้เตรียมไป อั่น ยายบุญเดือนสิบ อืม เฮ็ดข้าวสากสิบห่อเนาะ ก็ตามประเพณีดั้งเดิมเนาะ คันแม่นคนจีนก็ว่าสารทจีน อืม ฮ้วย จักแหล้ว หูยินข่าวเนาะ หูยินข่าว หูยินข่าว เออ ต่างด้าวสิไป อั่น <laughs> อย่าตื่นเสียงเด้อ สิไปสูงสุด เออ คือไปดูอยู่สูงสุด <laughs> อย่าตื่นเสียง อย่าตื่นเสียง <laughs> ใส่เอฟเฟกต์เสียงก็เลยดัง เออ ระวังดีๆเด้อ ระวังดีๆเด้อ เออ ระวังดีๆ อืม หูยินบ่นั่น ต่างด้าวเขาขู่คนไทยอยู่ป่าวๆๆอยู่นั่น ระวังเด้อ เออ ย้านบ่ พากันย้านบ่ หือ พากันแตดสั่นบ่ ย้านบ่ เออ เขาสิไปหาคนที่ซ่อยต่างด้าวได้เด้อ สิบอกให้ ย้านบ่ อืม ระวังโตให้ดี เออ เขาสิจัดละเด้อ ต่างด้าวสิจัดคนไทยละเด้อ <laughs> อย่าสิพากันย้านเด้อ เออ นะ มาขู่ป่าวๆ สูหูยินบ่นั่นน่ะ เฮ้อ ชาวกองแตก สูหูยินบ่สู เออ <laughs> สูก็ย้านได้เป็นหยังสู เออ เออ ซุมนี่ สูฮู้จักต่างด้าวน้อยไปตั่ว อืม ต่างด้าวอีภากีนี่มันบ่กระจอกเด้อ สิบอกให้ เออ ปากหมาจั่งซี้บ่ ไผล่ะสิซ่อย เออ เอาอันคำเว้าของอันสถุนสถุนออกจากปากมึงให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่ล่ะ เออ คันไปหม่องสูงสุดก็ได้ <laughs> โอ๊ย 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 ไปใส่กางเกงในจักสองชั้นก่อน ย้านจนแตดดอน <laughs> ขู่คนไทยป่าวๆๆอยู่ เอ้ย กะโพดกะโพเนาะ เออ <laughs> เออ โพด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 แล้ว โพดแล้ว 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 อืม บ่แม่นโพดธรรมดาเด้ โพดโพดเด้ เออ สิพากันย้านแหน่เด้อ อย่าพากันหัวเราะหลาย อือ เดี๋ยวพวกมึงสิได้ฮู้จักฤทธิ์ต่างด้าวปากหมา เออ สูฮู้จักบ่ เขาสิไปหม่องสุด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 พู้นน่ะ <laughs> โอ้ย กูละ เออ ยิ่งฟังยิ่งสมเพชอีหลีเด้ ยิ่งฟังยิ่งสมเพชอีหลีเด้ เออ บ่มองเหลียวเบิ่งอันง่อนคอเจ้าของ อืม คำเว้าคำจาเจ้าของจักเม็ด อุ้ย อีควายเอ้ย เออ อีกระบือ เออ โอ้ย เสียงเอฟเฟกต์แหม อย่าตื่นเด้อผู้ใดอันเข้ามาฟังก็ได้ อืม บ่แม่นตื่นคำเว้าอันเน้นแต่ละคำละคำ บอกให้ย้านแหน่เป็นหยัง อย่าพากันหัวเราะ พิมพ์หัวเราะเสยอยู่พวกเจ้านี่นะ เออ <laughs> เออ อีคงอีเขก็บ่ต้องลงต้องเรียน หัวปอดแหล่มันน่ะ อืม แต่ว่าอยากให้จบอยู่เด้อ ปริญญาแตดแปดปีก็ได้ เออ อยากให้มันเดินรอยตามบักอันหลอยถ้วยพุ้น <laughs> ปริญญาแตดแปดปี เออ มึง <laughs> มึงนำหน้าอันนั้น ผู้สิเรียนปริญญาในทุกคน เออ <laughs> แล้วมันไปมื้อหนึ่งขาดอยู่สามมื้อ <laughs> ไปมื้อหนึ่งขาดอยู่อาทิตย์หนึ่ง ก็ลองเบิ่งซั้นแหล้ว อือ มึงเนี่ย เออ เว้าก็บ่ฮู้เรื่องปานนั้น สิไปจบปริญญา จบอนุบาลให้มันได้ซะก่อนเถาะ เฮ้ย ก็แม่นน่ะตั๊วเนาะ โอ้ย ละเสียดายบ่ได้ขึ้นไลฟ์สดทุกคน บ่ได้ขึ้นไลฟ์สดกับดาด้า เสียดายแฮง อืม ติดธุระภารกิจอัน นี่ล่ะจ้า หาแนวมาอันเฮ็ดห่อข้าวสาก ข้าวสากบุญเดือนสิบเนาะ ไปอัน เพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกว่า บุญเดือนเก้ากับเดือนสิบนี่บ่อยากให้ขาด บ่อยากให้ขาดเพราะหยังติ เพราะว่าผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว ลูกหลานบ่เฮ็ดให้ก็จักเพิ่นสิได้ไปกินหยัง เพิ่นสิได้เลียใบตองพู้นแหล้ว เฮ้ย ก็บ่ว่าแหล้ว อืม อีอันอันต่างด้าวก็โคตรพ่อมันก็จักสิได้สแต็กหยัง อืม ส่วนบักห่าหลอยถ้วยบ่โคตรแม่มันก็จักสิได้สแต็กหยัง ลูกเต้าบ่คิดว่าสิอ่านอวยสิหานั่นหานี่เฮ็ดว่า เออ เขาเจ้าเฮ็ดประเพณี สงสัยมันสิได้เลียใบตองล่ะข้อยว่า เฮ้ย บ่ว่าก็ซ่าง ได้เลียใบตอง เลียใบตองก็บ่ได้เด้ทุกคน ฮ้อนเป็นไฟตั๊ว เขาบ่ให้กินเนาะ แนวลูกหลานคาแต่ละเหเร่ร่อน คาแต่อันอันมาเก่งใส่คน อืม มาขู่คนไทยป่าวป่าวป่าวอยู่เป็นต่างด้าวสถุน เฮ้ย อีผากกีมึงเอ้ย โอ๊ย ไปก่อน มาโดนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า ไปหาแนวมาครอบแตดไว้ก่อน แตดสิดอน ย้านแฮง